พี่เหน่งกินหยังเนาะครับ
เนาะกินเบียร์ไง กินไหมล่ะ ในตู้เย็นอ่ะแช่ไว้เต็มเลย
กินรถครับไอ้แต่ก่อนนะผมสิเว้าสู่ฟัง ผมติดเหล้าหนักกว่าเจ้าอีกเด้ ติดขนาดเลยติดจนว่าบ่มีเงินซื้อเหล้ากินนะครับไอ้
อ่ะแล้วทำไง
จนว่าผมน่ะเอาเมียแท้ๆผมเนี่ยไปแลกกับเหล้าได้มากลมหนึ่งครับ
โอ้
มานั่งกินอยู่ผู้เดียวกินเหล้าจนเบิดขวดเท่านั้นล่ะน้ำตาผมไหล ร้องไห้เสียอกเสียใจ
อ๋อสงสารเมีย
น่าจะแลกจากสองขวดยี่ขวดเดียวว่าพ่อได้ไปถอดได้มาเศร้าได้หัวหน้า เฮ้ยนอนนอน
ไงมึงว่ามา
พี่เหน่งกำลังเคลียร์ปัญหาอยู่ครับ
มึงจะเอายังไงมึงว่ามา
เดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอีสานให้
เออ กูก็ไม่ไหวกับมึงแล้ว
กูบ่ไหวแล้วเด้อ ผมแปล
มึงนี่หลายครั้งนะ
มึงหลายเทื่อแล้วเด้
มึงอย่าให้กูโมโห
อย่าให้กูสูน
กูว่าปวดหัวกับมึงนะกูบอกไว้ก่อน
กูน่ะวินตึบน้ำมึงแล้ว
เอาไง
เอาจังได
มึงอยากให้กูต่อยมึงฟันร่วงเลยไหม
มึงจะให้กูตีแขวมึงเฮียเลยบ่ล่ะ
หรือเอาแค่ฟันหลอ
หรือเอาแต่แขววัง
เดี๋ยวกูให้มึงฟันร่วงเลยนะ
เอาจะเอาแขวเฮียอีกรอบบ่ล่ะ
หรือมึงจะเอาแค่ฟันโยก
หรือมึงจะเอาแค่แขวคุ้ย
กูไม่ไหวจริง
กูบ่ไหวแล้ว
ๆมึงจะพอยังเนี่ย
มึงดีเศร้ายัง
เมื่อไหร่มึงจะพอ
มื้อใดมึงดีเศร้า
ไม่เมื่อไหร่มึงจะพอ
โอ้ขอโทษครับ
กูจะคุยโทรศัพท์
โทษนะพี่
ใช่คนอีสานไหมเนี่ย
คนอีสานแท้ครับ
คนอีสานแท้ๆเลยอย่างถามอะไรตอบได้ไหม
อีหลี ตอบได้ครับ
ตอบได้อย่างล้างหน้า
ซวยหนา
แปรงฟัน
สีแขว
แปรงเข้า
สีเข่า
แปรงออก
สีออก
อย่างแปรงบน
สีเทิง
แล้วแปรงล่าง
ซุปเปอร์แมน
เฮ้ยโอ้โห